ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องภูมิแหน่เด้อครับ
จ้า มาอีกคลิปใหม่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ EP 3 มื้อนี้จะมาพาทดลองเพาะชำกิ่งโหระพาเบิ่งเด้อจ้า อุปกรณ์ที่ใส่มื้อนี้ก็มีเด้อจ้านี่ ก็มีกิ่งโหระพาเลย พระเอก นางเอกก็ว่าไป ต่อมาก็เป็นขวดน้ำเด้อจ้า ตัด แม่ดาวตัด ขวดนี่ก็เป็นจั่งซี้เนาะ ก็ตัดออก แบ่งออก เนี่ย เอาทั้งปากขวด สวมเข้าไป สวมเข้าไปจั่งซี้ อุปกรณ์ อันที่สามนี่ก็คือ M150 เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อ แต่ว่าใส่อีหลีจ้ะ ต่อไปก็เป็นน้ำจ้ะ นี่ค่ะ น้ำ เอาไว้ใส่ขวด เอาไว้ใส่ในขวดนี่ได้จ้ะ มานี่ตอนนี้เฮาก็มาเตรียมกิ่ง ต้องตัดใบก่อน เตรียมกิ่งพันธุ์ กิ่งโหระพาจ้ะ ตัดออกให้มันเหลือแต่ยอด อ๋อ แล้วก็วิธีการตัดเนาะจ้ะเนาะ เฮาต้องตัดไอ้จากข้อมันนี่จ้ะ ออกมาหน่อยหนึ่ง เหลือไว้หน่อยหนึ่ง นี่แหละ นี่ อย่าไปตัดตรงขยายพันธุ์ เขาสิเป็นเอาไว้แค่แตกยอด ตัดออกเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ โอ้ย ไปใส่ก็บ่ได้เด้อค่ะเด้อ ยากนำแต่โรคภัย อยู่แต่บ้าน พาลูกพาเต้าอยู่แต่บ้าน ไปก็บ่ปลอดภัย อยู่บ้านดีกว่า นี่จ้ะ เรียบร้อย สวยงาม ต่อไป เฮาก็เตรียม นี่จ้ะ เฮาเอาให้มันท่อกัน ตั้งให้มันท่อกัน เทียบให้มันท่อกัน แล้วเฮาก็จะเอาใส่ในขวดนี่จ้ะ กำ แล้วก็ให้ปลายเขาเสมอกัน แล้วก็เอาใส่ใน ยัดใส่ช่องนี้ เพื่อ แล้วก็พยายามให้กิ่งมันโผล่ออกมาหน่อยหนึ่ง นี่แหละจ้ะ เฮาเตรียมความพร้อมแล้ว นี่ อันนี้ก็เอาสวมเข้าไป สวมเข้าไปในขวด จึ๊บ จังซี้ แล้ว นี่จ้ะ เท เครื่องดื่มชูกำลังใส่น้ำ บ่ต้องหลายเลยจ้ะ น้อยเดียว น้อยเดียว เพราะว่าเราบ่ได้ใส่หลายเนาะ ก็เทใส่น้ำเลยจ้ะ เทใส่น้ำแล้วบัดเทใส่ถัง ที่เราเตรียมไว้กระบอกน้ำที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ เอามาเทใส่ขวดเลยจ้ะ ลองจุ่มเบิ่งบ่ น้ำให้มันถึงขอนี่ประมาณขอนี่นะจ้ะหม่องสีชมพูนี่ อีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่งยังบ่พอ โอเคแล้วมั้ง ได้แล้วมั้ง โอเคแล้วค่ะ ได้แล้วจ้ะแล้วก็เอาตั้งไว้ในที่ร่มจ้ะ เดี๋ยวก็อีก 7 มื้อ3 ถึง 7 มื้อก็ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะว่า มันสิออกหากบ่ คลิปนี้ก็ แบบง่ายๆเนาะจ้ะแบบบ้านๆลองปลูกเบิ่งแล้วก็สิได้ย้ายใส่กระถาง ถ้าแม่นว่าสมดังตั้งใจได้จ้ะเด้อ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนได้จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมแล้วก็ฝากติดตาม ช่อง น้องพี่บัวน้องภูมิแฟมิลี่เนี่ยได้จ้า ขอบคุณค่ะ